เมื่อประมาณชั่วโมงที่ผ่านมา นี่เองคือมันมีข่าวว่าเกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์ที่เข้าไปช่วยเหลือน้ำท่วมในพื้นที่หาดใหญ่ตก นะคะ พอตอนหลังเนี่ยอันนี้เขาออกมาแก้ข่าวเรียบร้อยแล้วว่าอันนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ คือข่าวนี้รายงานเมื่อตอน 11 โมงที่ผ่านมานี่เองนะคะมีรายงานว่าเกิดเฮลิคอปเตอร์ตกในพื้นที่บริเวณโรงพยาบาลศิครินทร์อำเภอหาดใหญ่ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมนี่แหละค่ะ เขาก็บอกว่าตอนนี้ ในข่าวนี่นะคะบอกว่าพันตำรวจเอกธรรมรัตน์เพชรหนองชุมผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่ยืนยันว่าได้รับแจ้งจากกองทัพอากาศว่าเฮลิคอปเตอร์ตกจริงแต่ไม่ทราบว่าหน่วยไหน แล้วก็จุดที่ตกเป็นจุดน้ำท่วมสูงกำลังประสานว่ามีใครได้รับบาดเจ็บหรือไม่ อันนี้เป็นข่าวเมื่อ 11 โมงแต่ว่าล่าสุดมีการออกมายืนยันแล้วนะคะว่าอันนี้ไม่จริงนะคะกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้ายืนยันว่าข่าวฮอตกเนี่ยไม่เป็นความจริงนี่เป็น fake news นะคะ เพจ Facebook กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้โพสต์ถึงเรื่องนี้ค่ะ ว่ากรณีฮอตกหาดใหญ่ไม่เป็นความจริงนะคะศูนย์ประชาสัมพันธ์กรมน.ภาค 4 ส่วนหน้ายืนยันจากกรณีโพสต์ในสังคมออนไลน์ที่มีการแชร์ข่าว ไม่เป็นความจริงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนงดแชร์ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงหรือข้อมูลที่บิดเบือน หากมีข้อมูลที่สงสัยสามารถสอบถามได้ทางเพจกอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้า ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝนหลวงในพื้นที่ภาคใต้ที่ดูแลปฏิบัติการในการช่วยเหลือยืนยันว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะเฮลิคอปเตอร์ในส่วนของฝนหลวงที่ปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนนั้นมีเพียง 3 ลำโดยนักบินฝนหลวงยังยืนยันว่ายังอยู่ครบทุกลำนะคะแล้วก็ยังคงปฏิบัติการช่วยเหลือเช่นเดิมซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการเร่งตรวจสอบว่าฮอตกเป็นของหน่วยงานใด อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังทุกหน่วยบินของกองทัพก็ยืนยันว่าเฮลิคอปเตอร์อยู่ครบทุกลำค่ะ แต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมามีเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำสิ่งของไปมอบให้กับประชาชนบริเวณด้านหลังโรงพยาบาลศิครินทร์หาดใหญ่แต่ว่ามีลักษณะของการบินต่ำ นะคะเนื่องจากว่ามีลมแรง ตอนกลับก็มีการส่งสิ่งของบนหลังคาบ้านประชาชนมีเสียงดังก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ตก แต่ยืนยันว่า ไม่มีเฮลิคอปเตอร์ที่ตก นะคะก็เขาตรวจสอบไปยังหลายหน่วยงานแล้วนะคะว่า เฮลิคอปเตอร์ของแต่ละหน่วยงานที่ส่งไป ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยยังอยู่ครบทุกลำนะคะอันนี้เพราะฉะนั้นข่าวนี้ใครเห็นข่าวนี้อย่าแชร์นะคะอย่าแชร์เพราะถ้าหากว่าคุณ ไม่ได้ตรวจสอบแล้วก็ร่วมแชร์ข่าวปลอมไปด้วยเนี่ย อันนี้ก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์มันก็ยิ่งจะย่ำแย่มากยิ่งขึ้นอย่าลืมว่าขณะนี้เราอยู่ในสถานการณ์วิกฤตนะคะเรื่องข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ